ห้าสี่สามสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Behind the Scene ของการถ่ายทำ Dimension Breaker Valhein Presented by Gorn PROXIE Easy เมื่อคืนนอนตีหนึ่งครึ่งครับ อองลีบอกว่าสู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับ คือก่อนก็เห็นอองลีผ่านทุกๆ process กับการทำงานกับ อาร์ โอ วี มาก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เชื่อว่าก่อนน่าจะทำมันได้ ก็ยากมากๆพอสมควรเลยครับผมก็เป็นเมโลดี้ที่แบบอาจจะแปลกใหม่ด้วยครับ แล้วก็ลดคีย์ให้มันเหมาะสมกับตัวเองครับผมวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวต้องตั้งใจวอร์มเสียงเลยครับ
ด้วยความหวังริบหรี่ที่เราแลกมา ด้วยความกล้าฉันพร้อมที่จะฟันฝ่าไม่ลังเลพร้อมก้าวไป
ไม่มันจะไม่เร็วอ่ะ
จะฟันฝ่า
ไม่ลังใช่ นี่เธอที่จะฟันฝ่าไม่ลังเลพร้อมก้าว
จะฟันฝ่าไม่ลังเล
เสร็จแล้วครับทุกคนยากมาก น่าจะเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่ยากที่สุดในชีวิตการเป็นศิลปินของกรมา สาม ปีกับเพลงนี้ครับผม น้อง Valhein ขอให้ทุกคนชอบกันนะครับ คือแบบ push limit ตัวเองสุดๆไปเลยครับเพลงนี้
เพื่อไขว่คว้า แม้จะสูงยิ่งกว่า ก็ไม่มีสักครา ที่จะยอมพ่ายแพ้จะไม่ยอมถอยจนกว่าจะถึง
ผมครับ เพลงไม่มีชื่อเพลง เพลงชื่อเพลงว่า Dimension Breaker ของ Valhein ครับต่อเลยครับ
ด้วยความกล้าฉันพร้อมที่จะฟันฝ่าไม่ลังเลพร้อมก้าวไป
ไปครับ ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะประมาณเก้าโมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายภาพนิ่งกันตอน สิบโมงนะครับ แล้วก็วันนี้คือมาเจอกันที่โลตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ เป็นยังไงเราจะมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร ยังไม่ได้ลองใส่เสื้อผ้าแบบเต็มยศเลยครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังติดนี่แหละผมสีฟ้ารอติดตามกันนะครับว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหน แก๊ก
มันแวน มันไม่ใช่แก๊ก
นี่ผมบอกแล้วถึงผมจะเป็นแวนอะแต่ผมก็ต้องการแก๊กนะอยู่เคียงข้างพี่รู้ไหมว่าภารกิจของกรในวันนี้ไม่ใช่มาถ่าย photoshoot กับ เอ็ม วี เพลง Dimension Breaker นะ แต่เป็นการมาขอ skin และพวกเพื่อนๆ PROXIE อีก ห้า คนอะกรพูดเลย พี่รู้ไหมว่าเขาจะกำชับกรมาว่าอะไร มึงเอามาให้ได้ด้วยเอามาให้ได้นี่
โปรไฟล์ใหม่โปรไฟล์ใหม่
เอาไปเทียบกับรูปใส่วิกวัน fitting วันนั้น
โปรไฟล์ใหม่อารมณ์คู่
เฮ้ยเอาจริงๆพี่อันนี้ก็ตลกดีนะ ไปครับ
เพื่อไขว่คว้า แม้จะสูงยิ่งกว่า ก็ไม่มีสักครา ที่จะยอมพ่ายแพ้จะไม่ยอมถอยจนกว่าจะถึงฝันที่ฉัน เฝ้าคอยแม้ไม่รู้เมื่อใด ที่จะได้ผ่าน
จบแล้วครับ กับการถ่าย เอ็ม วี Dimension Breaker Valhein ของกรนะครับ วันนี้ก็สนุกมากขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนนะครับ แล้วก็รอดูเลยว่า เอ็ม วี จะเป็นอย่างไรนะครับ ทางช่อง Garena RoV Thailand YouTube ฝากด้วยนะครับ เอ็ม วี Dimension Breaker Valhein by GornPROXIE วันนี้ขอตัวลาไปเล่น อาร์ โอ วี ก่อนนะครับ ไปกู้โลกก่อน ทีมต้องการผม ผมแบบ top serve you know what I'm saying?
เพื่อไขว่คว้า แม้จะสูงยิ่งกว่า ก็ไม่มีสักครา ที่จะยอมพ่ายแพ้จะไม่ยอมถอยจนกว่าจะถึงฝันที่ฉันเฝ้าคอยแม้ไม่รู้เมื่อใด ที่จะได้ผ่านพบกับชีวิตที่เรานั้นฝันใฝ่กับเวลาที่มีกับแรงกายที่มีไม่สามารถลบซ่อนแสงเงาได้อีก แม้จะสู้ไปด้วยกันเพื่อความฝันของโลกใบนี้
ทุกคนครับ อย่าลืมนะครับ อย่าให้ เอ็ม วี นี้แพ้ยอดวิว เอ็ม วี ของ Hino Ong Lee นะครับ ทุกคนไปช่วยกันปั่นนะครับเชิญครับ สาธุครับ ช่วยหน่อยนะครับ Dimension Breaker Valhein ครับ ไปละทีมต้องการผม